ครับก็กลับมาต่อกันนะครับ วันนี้ผมก็ว่าจะพาไปแวะ ร้านคาเฟ่แถวบ้านลุงกันหน่อยนะครับ ไปเห็นใน Google Map มา ชื่อว่าร้านอะไรหวาน อ่า ประมาณว่าเมืองเมืองอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ห่างจากบ้านลุงไม่ไกลมากครับ ผมก็จะลองไปแวะดูนะครับ แล้วก็ หลังจากแวะร้านคาเฟ่นี้เสร็จผมว่าจะไปวัดใกล้ๆบ้านลุงอีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็น วัดอ่าเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีว่าชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินทางไปต่อนะครับ เดี๋ยวไปแวะร้านกาแฟแล้วก็อัพงานอะไรกันก่อนนะครับ ฝนก็กำลังมานะครับ จะได้ไปไหมเนาะวัดนี่ มาดูสภาพรถ <laughs> ดูไม่ได้เลยว่ะ เพื่อนมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปในร้านกัน โอ้โห บรรยากาศก็ใช้ได้เลยนะ อันนี้ทางเข้าวะเนี่ย โอ้โห มีปลาคาร์ฟด้วยครับ โอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ย <laughs> ปลาคาร์ฟลอยมาหาด้วยนะ โอ้ชิลจริง ผมว่า มานั่งข้างนอกน่าจะเหมาะกว่านะ บรรยากาศได้มากเลยนะครับเนี่ย มีควันด้วยนะ เป็นเอฟเฟกต์นะฮะ ครับเมื่อกี้ผมก็เข้าไปสั่งกาแฟไว้แล้วนะครับ ก็จะได้เป็นอันนี้มานะครับ เป็นเหมือนเครื่องเรียกนะครับ ว่าเรา ทำกาแฟให้เสร็จแล้วนะครับ อะไรอย่างเงี้ยให้เข้าไปรับนะครับ นี่ครับก็จะดังอย่างนี้นะครับ เข้าไปเอากาแฟก่อนนะ นี่ได้แล้วครับ กาแฟกับบรรยากาศน้ำตกนะครับ โอ้โห มีควันด้วย มีเจ้าปลานะ นี่มาอย่างนี้เลย เป็นฝูงใหญ่เลย โอ้สวยมากนะครับเนี่ย ราคาก็น่าจะเอาเรื่องนะ ปลาคาร์ฟพวกนี้เนาะ นี่ครับดูโอ้น้องๆมาเต็มเลย นี่กาแฟ ไปหานั่งชิลก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ โอ้โห บรรยากาศก็ชิลๆเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ชอบมาก ธรรมชาติมากเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปที่วัดนะครับ ชื่อวัดว่าวัดละหารนะครับ ก็ห่างจากตรงนี้ประมาณห้ากิโลนะครับ ถ้าตีจากบ้านลุงผมก็ประมาณ สี่โล <laughs> ใกล้มากครับ โอ้โห สองจุดนี้แบบ สวยทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปแวะที่นี่ต่อนะครับ วัดละหารนะครับ ถึงแล้ว โอ้โห ทางเข้า เป็นช้างนะครับ นี่ วัดลับหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเลยนะ โห น้ำท่วม โอ้โห สนามจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห น้ำเยอะจัดเลย โอ้โห บ้านใครอยู่ที่ต่ำนี่ซวยเลยเนี่ย โอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ยวัดละหาร เกาะแก้วธุดงค์ นี่ครับทางเข้า ผมเห็นในรูปมีนกนกยูงด้วยนะ เออ ไหนหนอนกยูงโอ้โหวัดน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมวัดอ่ะ นกจะอยู่ไงเนาะเนี่ย โอ้โห ไปได้ไหมเนี่ย <laughs> ว่าจะมาดูนกยูงไม่ได้ดูแล้ว โอ้โหนกยูงไม่น่าอยู่แล้วล่ะสภาพนี้ อ่ะวนกลับ เสียดายว่ะ ไม่ได้ดูเลยครับโอ้ สีละคนบาปมาวัดไหม โอ้ตายตาย เรือหางยาวต้องเข้าแล้ว โอ้ ปั๊มยัดเข้ เมื่อกี้ก็ปั๊มปิดปรับปรุงนะครับ อีกแปดโลถึงเมืองแล้วเนี่ย โอ้โหน้ำมันหมดพอดีเกือบ โอเคก็กะว่าจะมาเติมน้ำมันใกล้ๆบ้านลุงสุดท้ายได้เข้าเมืองแล้วเนี่ย ยี่สิบโลขี่แป๊บเดียวครับ <laughs> อือหือขวามือคือโรงแรม ที่พี่โอมสายชิวเคยถ่ายลงนะครับนี่เป็นไง น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่มันก็น่าเสียดายเนาะมันใหญ่มากเลยนะผมว่าเนาะ ถ้าคนพักเยอะๆน่าจะได้รายได้ดีเลยนะ เออ นี่ให้ดูเต็มๆครับ หืมใหญ่มาก ผมขายด้วยนะเผื่อใครอยากซื้อนะ โอ้โหใหญ่จริง พอดีเลยนะครับก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปคู่กับป้ายสนามช้างเสร็จ แล้วเราก็จะมาแลกบัตรแข่งกันเนาะเออเพิ่งคิดออกนะครับเนี่ย โอ้โหสวยงามเลย เสียดายจอดถ่ายรูปไม่ได้เนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปในสนามกัน ถึงแล้วโอ้โห บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อ๋อเข้าไม่ได้เหรอ เขายังไม่ให้เข้านะครับ ไปที่อื่นก่อนแล้วกัน โอ้ฝนตกตลอดทั้งวันเลยวันเนี้ย ถ้าวันซ้อมจริงผมว่าหนักเลยเนี่ย ลื่นล้มได้เลยนะนักแข่ง รู้สึกเป็นมั่วๆไงไม่รู้เนาะ